หวยงวดนี้ลุ้นรวยพร้อมกันรางวัลเลขท้ายรางวัลที่ 1 ออกอะไรถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำเริ่มต้นการถ่ายทอดสดการออกรางวัล โดยมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างเต็มที่ โดยการออกสลากเดินทางมาถึงช่วงท้าย เลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวและรางวัลที่ 1 งวดนี้มีเลขขายดีหลายเลขด้วยกัน ซึ่งเลขมงคลเลขสงกรานต์ขายดีได้แก่ 13 82 29 16 66 65 25 02 89 64 ยังมีเลขน่าสนใจเลขครบรอบเชียงใหม่ 725 ปี เลขนกเอี้ยงโอเลี้ยง 613 และ 349 หวยเต่างอย 25 35 45 55 58 14 15 เลขงูคนอดรักในบ้าน 301 ถึง 309 30 31 39 22 อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร 0 3 4 5 6 7 มาลุ้นไปพร้อมกันว่าเลขไหนจะมา ตรวจทุกรางวัลคลิกขณะที่การออกรางวัลสลากตัวเลขหวยงวด 16 เมษายนที่ออกผลรางวัลเปิดสถิติย้อนหลังไป 10 ปีวันที่ 16 เมษายน 2562 ถึง 1 เมษายน 2553 ที่ผ่านมาออกรางวัลใดบ้างเลขท้าย 2 ตัวหลากหลายและมีเลขเบิ้ลด้วย